ตอนนี้มาพูดถึงสาวคนนี้ค่ะมินพีชญานะคะ ก็มีลุคเป็นสาวเรียบร้อยมาโดยตลอดเลยนะคะ แล้วก็ใครๆก็ชื่นชมภาพลักษณ์ของเธอ ล่าสุดนี้มีคนบอกว่าแอบเห็นเธอเนี่ยไปเดินห้าง แล้วใส่กางเกงสั้นจนเห็นแก้มก้นเลยโอ้โหจะใช่เธอจริงหรือเปล่าต้องไปสอบถามค่ะ เป็นบุคคลสาธารณะที่มักจะถูกจับตามองเป็นพิเศษนะคะ และถ้าไม่อยากตกเป็นประเด็นชอบโชว์เรื่องการแต่งตัวเนี่ยก็ต้องมีการ safety กันพอสมควรค่ะ แต่ว่าไงถึงดันมีคนไปเห็นภาพนางเอกสาว ภาพดีอย่างมินพีชญา นุ่งสั้นจนแก้มก้นโผล่ออกมาทักทายสายตาประชาชีกลางห้างซะอย่างนั้นล่ะคะ
เมื่อไหร่คะ ไม่เคยเลยค่ะ เคยมินเห็นแต่งตัวโป๊ในอินสตาแกรมหรือเปล่าคะ ไม่น่าอาจจะเป็นจังหวะที่ขึ้นบันไดอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ ใช่ เป็นคน safe มาก ใช่ โดยส่วนตัวมินจะใส่กางเกง support ตลอด นอกจากจะเป็นชุดเล่นแล้วใส่กางเกงขาสั้น ซึ่ง กางเกงขาสั้นของมินไม่สั้นมากอยู่แล้วค่ะ ขาสั้นมีค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ขาสั้นที่แบบสั้นจูอะไรอย่างเงี้ยแน่นอน มินจะไม่มีอะไรแบบนั้นอยู่แล้วค่ะ โอกาสน้อยมากที่จะเห็นก็ถ้าเห็นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ เป็นจังหวะ ซึ่งอันนี้ก็คง <laughs> ก็พยายามเลี่ยงอะนะคะ ไม่เสีย self เลยใช่ค่ะ ก็มินว่ามินก็ก็ safe safety ตลอดนะคะ ก็พยายามจะทำให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันก็ต้องมีบางจังหวะที่เราขยับเขยื้อนตัวบ้างหรือว่า ก็มินก็แต่งตัวค่อนข้างมิดชิดนะคะ ใช่ ก็นอกจากจะออกงานอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามจะ safe ให้มากที่สุด
เวทีก่อนนะคะ